สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนได้สงบจิตสงบจิตสงบใจที่จะเข้ามารับฟังพระดำรัสของพระบิดาเจ้าที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันสำหรับเช้าวันนี้วันที่สิบเก้าธันวาคมพระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยอย่าให้ใจของเจ้าทุกข์ร้อนเพราะความวุ่นวายของชีวิตเลยมีหลายสิ่งในวันนี้ที่เจ้าต้องทำในเวลาเดียวกันหากเจ้าจดจ่ออยู่ที่งานเล็กๆน้อยๆและพยายามกำจัดมันออกจากหนทางของเจ้าเจ้าก็จะพบว่าการงานเหล่านี้ไม่มีวันหมดสิ้นและมันจะกินเวลาของเจ้าเมื่อเจ้าเลือกที่จะใช้เวลากับมันแทนที่จะพยายามทำทุกอย่างให้สำเร็จในเวลาเดียวกันจงเลือกที่จะทำเฉพาะสิ่งที่ต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ไปทีละอย่างแล้วปล่อยให้ที่เหลืออยู่ในมือของเราลูกเอ๋ยจงให้เราอยู่เหนือการทำงานของเจ้าให้เป้าหมายสูงสุดของเจ้าคือการมีชีวิตที่ใกล้ชิดกับเราเป็นชีวิตที่ตอบสนองการทรงเรียกของเราเจ้าจะได้ยินเสียงของเราได้ดีที่สุดเมื่อความคิดของเจ้าสงบและจดจ่ออยู่ที่เราจงแสวงหาพักของเราเสมอตลอดวันนี้ให้การสถิตอยู่ด้วยของเราทำให้ความคิดของเจ้าเป็นระเบียบและนำสันติสุขมาสู่ใจของเจ้าอาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำสุภาษิตบทที่สิบหกข้อสามจงมอบงานของเจ้าไว้กับพระเจ้าและแผนงานของเจ้าจะได้รับการสถาปนาไว้มัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสามแต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตารักและเลี้ยงดูลูกทุกคนให้มีความสุขห่วงใย ในการเป็นอยู่ทำให้ทุกคนมีกินมีใช้ไม่อดอยากและประสบความสำเร็จ พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอฝากชีวิตไว้กับพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำขอพระองค์ทรงอวยพระพรให้ลูกทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานการเงินปัญหาต่างๆในครอบครัวจงหมดไปทุกคนพ้นจากทุกข์มีความสุขขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ